การเติบโตเชื่อว่าทั้งปีที่แล้วไม่ถึง 2% แต่ว่าหนี้ครัวเรือนไทยนะครับคาดว่าจะเพิ่ม 3.7% คือพูดง่ายๆคือโตเยอะกว่าการขยายตัวในระดับตรงนี้ก็มีความหมายว่ามันขยายตัวเร็วกว่าเศรษฐกิจไทยทั้งหมดดังนั้นประเทศไทยก็เป็นประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างไปทางต่ำที่มีปัญหานี้ค่อนข้างเยอะ
ตัวหนี้เสียของสินเชื่อรถยนต์เนี่ยโตขึ้นมาถึง 28% ด้วยกัน ซึ่งตรงนี้มีนัยยะนะคะ ก็คือคนที่กำลังผ่อนรถอยู่ผ่อนไม่ไหวนะคะ แต่ว่าหนี้ที่กำลังจะน่าเป็นห่วงก็คือหนี้บ้าน คำถามคือแล้วภาพใหญ่แหละหนี้ครัวเรือนต่อ GDP เป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นใหญ่แล้วก็เป็นประเด็นหลักนะคะที่เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ว่าได้นะคะ
อันตรายหนี้เน่าระเบิดเราไปดูกันบ้างนะครับว่าเรื่องหนี้เน่าในบ้านเรานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาหนี้เน่าถือได้ว่าเป็น เครื่องหลังของเศรษฐกิจไทยเพราะหนี้ครัวเรือนนะครับของบ้านเรานี้ก็ท่วมเกินกว่า 90% ของ GDP เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับจริงๆแล้วถามว่าเท่าไหร่จึงจะค่อนข้างปลอดภัยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรที่จะเกิน 80% แต่พอมันเกิดปัญหาเรื่องโควิดมาและยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ก็เลยกลายเป็นว่าหนี้ครัวเรือนก็เลยปรับตัวสูงขึ้นกลายเป็น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ไอ้ความน่ากลัวกว่าครับก็คือต่างคนต่างมีความวิตกกังวลในประเด็นนี้แต่ว่าถ้าเรามองดูนะครับจะพบว่าอัตราการเติบโตของหนี้ครัวเรือนไทยนะครับถ้าเทียบกับการเติบโตของขนาดเศรษฐกิจหรือว่า GDP พบว่าสัดส่วนการเติบโตหนี้ครัวเรือนดันไปเยอะกว่าการเติบโตเศรษฐกิจโดยรวมนะครับ เศรษฐกิจโดยรวมคาดว่านะครับของปี 66 ที่ผ่านมาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6% โดยรวมตอนนี้รอไตรมาสที่ 4 ว่าจะต่ำ 1.8% อย่างที่สสค.สำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงคลังเขาบอกมาหรือเปล่านะครับแต่ว่านี่คือการเติบโตเชื่อว่าทั้งปีที่แล้วไม่ ถึง 2% แต่ว่าหนี้ครัวเรือนไทยนะครับคาดว่าจะเพิ่ม 3.7% คือพูดง่ายๆคือโตเยอะกว่าทีนี้ไปดูทางด้านของคุณสุรพลโอภาสเสถียรนะครับก็เป็นผู้จัดการใหญ่ของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาตินะครับที่เราเรียกกันว่าเครดิตบูโรนี่แหละครับบอกว่ายอดสินเชื่อครัวเรือนคงค้างทั้งหมดเลยคือ Loan Outstanding จากข้อฐานข้อมูลของเครดิตบูโรที่เขามีอยู่ครบถ้วนนะครับในไตรมาสที่ 4 อยู่ที่ 13.68 ล้านล้านบาทด้วยกันปรับตัวขึ้น 3.7% อันนี้ year on year นะครับการขยายตัวในระดับตรงนี้คือ 3.7% ก็มีความหมายว่ามันขยายตัวเร็วกว่าเศรษฐกิจไทยทั้งหมดนะครับทีนี้เศรษฐกิจไทยนะครับ GDP นะครับที่มีการคาดการณ์ที่ก่อนหน้านี้มีเอกสารลับและจากนั้นก็บอกว่าไม่ลับเนี่ยนะฮะของสสค.บอกว่าเศรษฐกิจไทยปีที่ผ่านมาจะโตแค่ 1.8% เท่านั้นไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเราโตไม่ถึง 3.7 แน่ๆนะครับทีนี้สำหรับหนี้เสียก็คือพูดง่ายหนี้ครัวเรือนที่ไม่ได้มีการชำระเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ ข้อมูลธรรมดาจากฐานข้อมูลเครดิตบูโรอันนี้ที่ธันวาคมของปี 66 อยู่ที่ 1.04 ล้านล้านบาทด้วยกันนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ 6.6% year on year ส่วนใหญ่เป็นสินเชื่อบุคคลก็คือสินเชื่อเพื่อการบริโภคคิดเป็นเงินเนี่ยนะครับ 260,000 ล้านบาทรองลงมาครับคือสินเชื่อรถยนต์นะครับอันนี้อยู่ที่ 30,000 ล้านบาทนะครับทีนี้อัตราส่วนหนี้ครัวเรือนอย่างที่บอกตอนนี้ 90% ไปแล้วจริงๆมันเกินไปค่อนข้างเยอะนะฮะจริงๆแล้วไม่ควรอยู่ที่เกิน 80% แล้วบางประเทศที่เยอะกว่าเรา เราไปดูในไส้ของหนี้จะพบว่าหนี้ของประเทศที่เขาอาจจะมีสถานการณ์ดีกว่าเราถึงแม้สัดส่วนจะเยอะกว่าเราเพราะว่าหนี้ครัวเรือนที่เขามีไปอยู่ในบ้านแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่บ้านเราเนี่ยไปอยู่ที่สินเชื่อเพื่อการบริโภคกับรถยนต์ ดังนั้นประเทศไทยก็เป็นประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างไปทางต่ำนะครับที่มีปัญหานี้ค่อนข้างเยอะซึ่งสิ่งเหล่านี้เองถือว่าเป็นปัจจัยที่ฉุดรั้งการเติบโตของเศรษฐกิจไทยอีกด้วยแหละครับเฟิร์นครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณสุรพลโอภาสเสถียรนะคะ CEO ของเครดิตบูโรพูดถึงเรื่องภาวะหนี้ในบ้านเรากันสักหน่อยค่ะ
ความน่ากลัวของเรื่องนี้มันอยู่ที่รถยนต์ เพราะว่า หนี้เสียของรถยนต์เนี่ยเมื่อปีที่แล้วผ่านมา1ปีที่เรียกว่า year on year เนี่ยมันโตขึ้น 28% เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆ สินเชื่อรถยนต์มีหนี้เสียโตเร็วมากใช่ไหมใน1ปีที่ผ่านมา สภาพที่เห็นชัดๆคือว่าสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้สินเชื่อรถยนต์เนี่ยต่างต้องการสำรองหรือรับรู้ความเสียหายตรงนี้อย่างรุนแรงนะครับ เราเรียกอาการแบบนี้ว่า สินเชื่อรถยนต์ฝีมันแตกมันต้องการเยียวยา
ที่น่าเป็นห่วงคือสินเชื่อรถยนต์ฝีแตกนะคะ อย่างตัวเลขถ้าเดี๋ยวกลับไปดูตารางเมื่อสักครู่จะเห็นนะคะ ที่คุณสุรพลพูดถึงก็คือตัวหนี้เสียของสินเชื่อรถยนต์เนี่ยโตขึ้นมาถึง 28% ด้วยกัน ซึ่งตรงนี้มีนัยยะนะคะ ก็คือคนที่กำลังผ่อนรถอยู่ผ่อนไม่ไหวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นหนี้เสีย แล้วก็ตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นตัวสีเหลืองนะคะ ที่วงเอาไว้เนี่ยก็คือตัว auto loan เนี่ยขยับพุ่งขึ้นมามากที่สุดเลยด้วยนะคะ แม้ว่าสัดส่วน Personal Loan ถ้าเทียบแล้วอาจจะสูงแต่ว่าการเติบโตไม่น่าเป็นห่วงสำหรับตัวหนี้เสียเท่ากับตัวสินเชื่อรถยนต์นะคะ แต่ว่าถ้ารวมกับตัว credit card ด้วยแล้วก็ต้องยอมรับว่าตัวการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคของคนไทยยังน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่ามีหนี้เสียเพิ่มขึ้นถึงประมาณกว่า 23-24% ด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เราต้องตามกันอย่างใกล้ชิด ทีนี้ถ้าถอยมาดูภาพใหญ่ว่าแล้วตัว NPL ทั้งหมดเป็นอย่างไรด้านล่างสุดที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ 6% เนี่ยแหละค่ะก็คือตัว growth หรือว่าการเติบโตของตัวหนี้เสียนะคะในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเติบโตอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าไปดูปี 2022 เทียบ 2023 จะเห็นเลยว่าโตขึ้นมาตามลำดับนะคะ คือในปี 2022 เดือนธันวาคมเนี่ยนะคะ สัดส่วนนี้เนี่ยอยู่ที่การเติบโต 7.4% สำหรับ NPL แต่ว่าตัวปี 2023 เดือนธันวาคมโตขึ้นมาเป็น 7.7% แปลว่าตอนนี้คนไทยมีสัดส่วนการเติบโตของหนี้เสียเพิ่มสูงขึ้น หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือจ่ายไม่ไหวมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนสินเชื่อรถยนต์นะคะที่บอกว่าน่ากังวลที่สุดเนี่ยมูลหนี้สูงถึง 230,000 ล้านบาทนะคะ สัดส่วนนี้คิดเป็นประมาณ 23% ของ NPL ทั้งหมดนะคะ แล้วก็พบว่าความน่ากังวลเนี่ยก็มาจากการเร่งตัวขึ้นของการไม่สามารถชำระคืนหนี้สินเชื่อรถยนต์ได้ผ่อนรถไม่ไหวว่างั้นเถอะ ซึ่งการเร่งตัวขึ้นแบบนี้ถามว่าจะเกิดอะไรตามมา สิ่งที่ตามมาก็คือคนก็จะถูกยึดรถค่ะ ยึดรถปุ๊บก็จะถูกนำรถไปคืน แล้วก็นำเข้าลานประมูลเพิ่มขึ้น ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็จะเห็นราคารถมือสองตกลง ซึ่งบรรดาสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารพาณิชย์อย่างแบงก์เองเขาก็ได้รับผลกระทบด้วยค่ะ เพราะว่าแบงก์ที่ปล่อยสินเชื่อรถยนต์ที่ไม่สามารถที่จะจ่ายไหวหรือว่าขาดทุนไปเนี่ยนะคะ เมื่อนำไปขายหรือว่า loss on sale ก็ทำให้ได้รับผลกระทบทำให้ต้องตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้นเพราะไม่ใช่แค่ปัญหาหนี้ที่ผ่อนไม่ไหวนะคะ แต่ว่ามันมีเรื่องของ disruption ของรถไฟฟ้า หรือรถ EV ที่เข้ามาทำให้ความต้องการของตัวรถสันดาปเนี่ยลดลงไปด้วย ราคาก็เลยยิ่งร่วงเข้าไปใหญ่ ก็เลยกลายเป็นเจอ 2 ปัจจัยที่เข้าไปกระทบกับสถานการณ์รถยนต์ทันทีนะคะ ดังนั้นบรรดาสถาบันการเงินเองอาจจะต้องตั้งสำรองไว้เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะใครที่มีสัดส่วนของตัวปล่อยสินเชื่อรถยนต์ค่อนข้างสูงด้วยนะคะทีนี้จบแค่รถยนต์หรือเปล่า คุณสุรพลบอกว่ารถยนต์ฝีแตกใช่ว่าจะวางใจได้ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังลุกลามไปกับสินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือว่าบ้านแล้วด้วยนะคะ โดยตอนนี้ถ้าไปดูตัว Special Mention หรือว่า SM เนี่ยก็คือถ้าภาษาไทยหรือพูดง่ายคือหนี้รอเน่า หมายถึงอะไรก็คือยังไม่เป็นหนี้เสียนะ คือมีค้างชำระเกิน 30 วันแต่ยังไม่ถึง 90 วันนี่เป็นอีกหนึ่งตารางนะคะ เมื่อสักครู่เป็นตาราง NPL อันนี้เป็นตาราง SM นะคะ ตัวนี้จะพบว่ามีสัดส่วนของ SM หรือว่าหนี้รอเน่าเนี่ย 610,000 ล้านบาท ณ เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งส่วนนี้นะคะเป็นสินเชื่อบ้านนะคะ ด้านบนสุดเนี่ยราวๆ 180,000 ล้านบาท ที่น่าตกใจคือคนที่จ่ายหนี้บ้านไม่ไหว แล้วก็ยังไม่เป็นหนี้เสียนะ แต่ว่าจ่ายไม่ได้และยังไม่เกิน 90 วัน แต่จ่ายไม่ได้เกิน 30 วันแล้วเนี่ยคิดเป็นสัดส่วน 31% ทีเดียวที่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นสัญญาณของตัวบ้านมูลค่าต่ำกว่า 3 ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่ามีสัดส่วนราวๆสัก 120,000 ล้านบาทด้วยกันจาก 180,000 ล้านบาทที่เป็นบ้านมูลค่าต่ำกว่า 3 ล้านบาท ตรงนี้หมายถึงอะไรเครดิตบูโรอธิบายแบบนี้บอกว่าหมายถึงคนเริ่มผ่อนบ้านไม่ค่อยไหว ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่กู้บ้านราคาไม่เกิน 3 ล้านบาท ซึ่งถามว่าคนกลุ่มนี้คือใครก็คือคนกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางค่อนต่ำแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นลูกหนี้ของธนาคารรัฐด้วยนะคะ ซึ่งก็สะท้อนว่าตอนนี้สินเชื่อบ้านเริ่มมีอาการน่าเป็นห่วง คล้ายๆกับสินเชื่อรถยนต์ที่มีการเติบโตของตัว SM หรือว่าหนี้รอเน่า ในช่วงหลายปีก่อนแล้วก็กลายมาเป็นหนี้เน่าหรือว่า NPL ในช่วงปีที่ผ่านมาให้เราได้เห็นนั่นเองนะคะทีนี้คำถามคือตรงนี้เราเห็นภาพชัดในรายละเอียดแล้วว่าตอนนี้หนี้รถยนต์น่าเป็นห่วงแต่ว่าหนี้ที่กำลังจะน่าเป็นห่วงก็คือหนี้บ้านคำถามคือแล้วภาพใหญ่และหนี้ครัวเรือนต่อ GDP เป็นอย่างไรอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าสัดส่วน debt to GDP บ้านเราตอนนี้กว่า 90% คือถ้าเศรษฐกิจโตขึ้นไปได้ทันกับหนี้ที่เพิ่มขึ้นหรือว่ามากกว่าก็จะทำให้ตัว debt to GDP หรือว่าหนี้ต่อ GDP มีโอกาสที่จะลดลงต่ำ 90% ได้แต่คำถามคือเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ในอนาคตที่ 80% เนี่ยจะทำได้มากน้อยแค่ไหนคำตอบคือต้องดูนะว่า GDP จะโตได้หรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่พี่วิทย์เล่าไปตั้งแต่ต้นนะคะว่า GDP เราอาจจะโตได้ไม่ถึง 2% ซึ่งเดี๋ยวรอทางสภาพัฒน์แถลงในช่วงวันจันทร์หน้านะคะว่าตัวเลขจริงเป็นอย่างไรแต่คลังเองก็คาดกันว่าน่าจะแค่ 1.8% แล้วถ้าเศรษฐกิจไทยโตไม่ถึง 2 แต่หนี้ไปโต 3.7 แบบนี้สัดส่วนหนี้ต่อ GDP ยังไงก็เพิ่มสูงขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นใหญ่แล้วก็เป็นประเด็นหลักนะคะที่เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ว่าได้นะคะเพราะว่าถ้าเราติดบ่วงหนี้รับรองว่าในเรื่องของการบริโภคเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ทั้งที่คอนซัมชันเป็นพระเอกในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้แต่ในเรื่องของความเครียดของผู้คนหรือว่าภาวะของการบริหารจัดการชีวิตเนี่ยก็อาจจะยากลำบากตามไปด้วยท้ายที่สุดก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจอย่างเลี่ยงไม่ได้ด้วยล่ะค่ะ
นะครับด้านหนึ่งมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจไม่ดีนะแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเวลาคุยกับคุณสุรพลข้อมูลที่ได้มาเครดิตบูโรก็จะเห็นชัดเจนแล้วว่าเอาไปใช้อะไร โทรศัพท์มือถือใหม่เยอะมาก
ค่ะ
เด็กๆเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศ ไม่น้อยเพราะฉะนั้นมีความหมายว่าส่วนหนึ่งคือเรื่องของพฤติกรรมการใช้จ่ายคนที่มีความจำเป็นนั้นด้านหนึ่งนะครับแต่เครดิตบูโรเห็นชัดเจนเพราะว่าไปเอาเงินคนอื่นมาใช้ถูกไหมเอาเงินจากอนาคตมาใช้ก็เลยเห็นเรื่องของพฤติกรรมการใช้จ่ายสำคัญเช่นเดียวกันคือหลายคนพอมองเห็นประเด็นนี้เศรษฐกิจไม่ดีอันนั้นด้านหนึ่งแต่ว่าการบริโภคเยอะก็ด้านหนึ่งนะครับแล้วจากการที่เคยอยู่วงการรถยนต์เราจะเห็นนะครับว่าเรื่องของการที่คนใช้รถเรียกว่า
ค่ะ
over spec คืออาจจะจำเป็นต้องใช้รถกอไก่ ไม่ได้เราต้อง stretch เขาเรียกว่ายืดตัวมา ใช้รถที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันแพงแล้วเอื้อมไม่ถึงที่สุดก็เลยเกิดปัญหาเช่นผ่อนไม่ไหว
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอเคลียร์เช่นอย่าเพิ่งมายึดรถนะขอก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกมองหลายอย่างมองมหาภาคแต่ต้องมองจุลภาคด้วยเพราะเรื่องนี้เนี่ยคนที่จำเป็นจริงอันนั้นส่วนหนึ่งแต่คนที่อาจจะใช้จ่ายเกินกว่าความสามารถในการชำระตัวเองนั่นอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องมองคู่กันไปด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ